ครับหลายๆท่าน ใช้ เวลาหลังเกษียณเนาะ ด้วยการหาธุรกิจ หลายๆท่านก็ ใช้เวลาท่องเที่ยวกับ เงินบำนาญ ครับ ผมคนหนึ่งนะครับใช้เวลาท่องเที่ยวไปพร้อมกับ ธุรกิจ หลังเรา เกษียณนะครับ เราไม่มีรายได้ประจำ แต่ว่า เกษียณแล้วนะครับยังต้องใช้ตังค์เนาะ ยังต้องใช้เงินยังมีรายจ่ายเพราะฉะนั้น เกษียณแล้วก็ต้องมีรายได้ ครับ มีธุรกิจ ให้เราสร้างรายได้มากมายเนาะ ในบ้านเมืองเราในประเทศเรายิ่งในยุค ของโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะ ทั้ง ธุรกิจอาหารเสริมนะครับ หรือว่าธุรกิจที่ ขายฝันต่างๆเนาะแล้วก็ นี่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่เรา
วันนี้
เข้ามาร่วมนะครับเป็นธุรกิจ
E220
ขายสัญญาต้องบอกว่าเป็นธุรกิจขายสัญญา นั่นก็คือธุรกิจประกัน
อากาศเขาใหญ่
ภัยนะครับประกันภัยก็จะเป็นทาง ประกันวินาศภัยและประกันชีวิต
คาเฟ่ นี่ไว้มากินทุเรียนนะ
ต้องบอกว่ายุคนี้ นะครับ เราหนีงานเครือข่ายไม่พ้นเนาะทุกอย่างเป็นเครือข่ายหมดนะครับ
ชื่อ Wolf
งานเครือข่ายจะทำให้เรา เติบโตแล้วก็ยั่งยืน
บรรยากาศ
นะ
เปิดใหม่นะ
เช่นกันครับงาน
กินทุเรียน
ธุรกิจประกันนะ
อันนี้พี่ใหญ่
ที่อยู่ในรูปแบบของเครือข่าย
หากาแฟเย็นๆ ก่อนเข้า
งานเครือข่าย แน่นอนครับต้องมีความสัมพันธ์
บรรยากาศรอบๆ
ในองค์กร ในกลุ่ม ในสมาคม
เหมาะมากเลยถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะ
วันนี้ก็ได้พักผ่อนด้วยได้เที่ยวด้วยเนาะวันนี้ก็จะมา
หน้าฝนหน้าหนาว
ในส่วนของ
ครับนี่ก็ขอเป็น
งาน
อเมริกาโน่เย็น
แคมป์ นะครับงานแคมป์
ก็
หรือเป็นงานสัมมนาย่อยๆนะครับทำให้เราได้
ไอศกรีมเย็นๆนะหน้าร้อน
มา พบปะ
ทั้งแบบตักเองแบบถ้วย
พูดคุย แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนทัศน
มีทีเด็ดเนาะ
คติ
ทีเด็ด
แลกเปลี่ยนมุมมองต่างๆนะครับเพื่อเอามาปรับใช้
ทุเรียน เกรดเอ อันนี้อากาศร้อน
การทำงานเป็นทีมแล้วก็เพื่อ
สบายแล้วกัน
ประโยชน์ในภายภาคหน้า
บรรยากาศ นั่งชิลๆลมเย็นๆ
วันนี้ก็คงจะสนุกสนานกันพอสมควรเนาะ เดี๋ยว
ครับ
ค่ำคืนนี้ก็จะมีปาร์ตี้ด้วย
ขอตัวเดินทางต่อ ครับ สวัสดีครับ
น่าจะสนุก
ครับ
ครับ ไปแล้วครับ
โชเฟอร์ยิ้มหน่อย
เจอกันงาน
ทักทาย
แคลม นะครับ สถานที่จัดก็จะเป็น เขาใหญ่คีรีธารทิพย์รีสอร์ทนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ ร่มรื่นสวยงามห้องพัก สะอาดกว้างการบริการดีเยี่ยม แล้วก็ อาหารอร่อย นะครับ พื้นที่ให้เรา ได้ร่วมกิจกรรมกัน มีหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็น มุมพักผ่อน บรรยากาศ เล่นน้ำเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นลำธารนะลำธาร ที่มาจาก เขาใหญ่นะ ซึ่งจะไหลไปสู่ลำตะคองนะครับ อันนี้เราก็
ใช่
มี ทีมงานเริ่มทยอย กันเข้ามานะครับ งานเราจะเริ่มช่วงเย็นแล้วก็ช่วง Midnight Party นะ
ล่มนะ
เพราะนั้นเราก็เข้ามา
ไม่
เดินชมบรรยากาศรอบๆบริเวณ ที่พัก นะครับที่เราจะมีการจัด กิจกรรม วันนี้เรามาช่วง เดือนเมษาแล้วก็ อากาศค่อนข้างร้อนแต่ว่าที่ เขาใหญ่คีรีธารทิพย์ ก็เย็นนะครับ เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศของการ เขาเรียก การพบกันครั้งแรก นะครับของ สมาชิก ทั่วประเทศ นะครับ ของทีมงานหลายๆท่านนะได้มาเจอกัน เราก็จะมีกิจกรรมที่ไว้ ต้อนรับนะครับเขาเรียกกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะฮะ คือเรา จะปรับตัวเข้าหากันในรูปแบบ ที่ เป็นกิจกรรมเนาะ กิจกรรมร่วมกันนะสนุกสนานครับ ลืมวัยกันไปทีเดียวนะครับทุกคน บรรยากาศพวกนี้นะเราก็เคยผ่าน กันมาเนาะหลายๆท่าน แต่ เราไม่เคยใช้กิจกรรมแบบนี้ในช่วงอายุ ที่เราอยู่ปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้น เราก็ จะเหมือนได้ย้อนกลับไป นะใช้ชีวิต ที่เรายังเป็นวัยสนุกสนาน นะ
มีพระซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยนะฮะ
สนุกสนานครื้นเครง นะ รอยยิ้มครับทุกคนมีแต่รอยยิ้ม อันนี้แหละครับเป็นบรรยากาศที่ เราเกษียณแล้วเรายัง หาวิธีนะ ให้เรามีรอยยิ้ม กลับไป เหมือนเราได้เริ่มต้น ชีวิตวัยรุ่นเริ่มต้นชีวิตการทำงาน แต่งาน ของเราในช่วงนี้คือทำสบายๆไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ นะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน ที่มันเป็นธุรกิจของเราเองนะครับ หลังจาก กิจกรรมช่วงแรก เดี๋ยว ช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรม เขาเรียก กิจกรรมผูกข้อไม้ข้อมือ ทำความรู้จักแล้วก็ให้พรกันนะฮะ เป็นกิจกรรมช่วงเย็น ทุกคนมี ความรู้ในด้านประกันภัย
การผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ
ก็ได้มาจาก ผู้ที่เขาทำก่อน
ให้พรกันขอขมาลาโทษ
ผู้ที่แนะนำเข้ามาสู่ธุรกิจ
แล้วก็ได้รับ
นะครับ
กำลังใจคำแนะนำจาก
นั่นหมายถึงว่า
ผู้
บุคคลผู้นั้นนะครับท่านเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์
เปิดโอกาสให้เข้าสู่ธุรกิจ
เพราะนั้นเราก็ใช้
ผู้นำ ฝ่ายบริหารต่าง
เวลา
ผู้บริหารทุกท่าน
ช่วงเย็นนี้นะครับ
ใน ทีมงานนะครับ
เป็นการ
ก็จะ
ให้
คอยให้กำลังใจนะครับ
ความเคารพ แล้วก็ รับศีลรับพร
ให้พรกัน
รับ ความรู้
ก็เป็นบรรยากาศ
นะครับ รับแรง
อบอุ่นครับ
บันดาลใจรับพลัง
เป็นพี่เป็นน้องกันทุกคน
กับผู้นำเหล่านั้น
ถึงเราจะไม่ได้อยู่ ด้วยกันนะอาจจะ
บางคนก็
เคยได้ยินแต่เสียง
อาจจะ
ประชุมกันใน
เสียน้ำตาบ้างนะในความซาบซึ้ง
ระบบ LINE Conference นะ
วันที่
วันนี้ก็ได้เจอ เพื่อนๆ
เขา ก็ถือว่าหรือว่าวันที่เขาไม่มีรายได้ประจำนะครับ
เป็นๆ ก็ได้ พบปะพูดคุยกันเพื่อนๆมาจาก
ยังมี
ต่างจังหวัด
ธุรกิจ
นะครับทั่วประเทศนะก็
หนึ่ง ที่มาช่วยให้เขามีรายได้แล้วก็ยัง
เราเหมือนได้พักผ่อน มาปฏิญาณ
มี ครูบาอาจารย์
จุด
คอยชี้แนะชี้นำคอยช่วย
เป้าหมายมุ่งหมายจุดมุ่งหมาย ด้วยกันเนาะ
เหลือเขาไปตลอด
การทำงานเป็นทีมก็
อันนี้ก็เรียก ว่าเป็นธุรกิจ
เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ที่
ที่เรา
สร้างมาเป็นครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง
ร่วมกิจกรรมด้วยกัน ก็จะได้
เรียกว่าครอบครัวประกันภัยนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวเราเนาะ ตัว J ตัว T ตัว T นะแล้วก็คือ ย่อมาจาก เจริญธรรม เสร็จแล้วเราก็มาต่อ ในฟาร์ม ไม่ต้องไปไหน สนุก ใครมาดู สาระ ที่ผมจะแชร์ใน ที่ กัน
ชมยง ดำรงความ
ได้ทุกแนวได้ทุกแนว
อย่าไล่ลางบรรพาเจ้า
เยอะเลย
พี่ขอฝากให้เจ้า
ก็ เป็นบรรยากาศ
พี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยามไกล
เป็นการ
เบิดอะไร
คนงาม
คนงาม
โยกครับอ้าวเห็นใจทุกคนนะ เห็นใจคนมี เคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามไว้เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดาพี่รอหน่อยนะที่จะไปหา ที่รักยา น้อยใจ